ทรูเคียงคู่ชุมชนสู้โควิด ขอเสนอ ข้าวต้มจัดเต็ม พัฒนาการ ยี่สิบห้า สวนหลวง อาหารหลากหลาย อร่อย สะอาด ราคาเป็นกันเอง ทั้งไทย จีน อีสาน เมนูแนะนำ กระเพราสูตรพริกแห้งโบราณ ต้มยำหัวปลาแซลมอน สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สอง แปด เก้า สาม ห้า สนใจฝากร้านเพิ่มเติมที่ ทรูเคียงคู่ชุมชนสู้โควิด ขอเสนอ เวลาลงครัว ไม่มีหน้าร้าน Delivery อย่างเดียว เอาใจคนชื่นชอบความแซ่บ เข้มข้น เผ็ดจี๊ดจ๊าด วันนี้ขอนำเสนอ กุ้งดองซีอิ๊ว พร้อมวาซาบิมาโย สูตรลับของทางร้าน สนใจสอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ห้า หก เก้า เก้า สาม หก สนใจฝากร้านเพิ่มเติมที่